ตกสองตะขอนะครับ ตะขอล่างตะปองจะปั้นเม็ดเอานะครับผม ส่วนตะขอบนนี่ก็จะ เกี่ยวเป็น มันหมูน้ำแดงแล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อเรานะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วทุ่นเรา นี่ไง อะไรแล้วนะโอ้โห เฮ้ย นี่ไงรุ่นนี้นะครับ เล็กจริง ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับรวมถึงนานานักตกปลาด้วยครับผม ก็ตอนนี้ จะ5 โมงเย็นแล้วครับตะปองมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำชำนาคนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนี่ก็ ลมสงบดีนะครับผม วันนี้ตะปองเตรียมอุปกรณ์มาตกชิงหลิวนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้นั่นก็เป็นเหยื่อที่ตะปองทำเองนะครับ ก็มาผสมไฮเกตนะครับผม แล้วก็วันนี้เตรียม มันหมูน้ำแดงมาด้วยครับแล้วเกี๊ยวชิ้นนะครับ วันนี้จะตกเป็น ตะกัวตายนะครับ สองตะขอครับผม ตกแบบ ไม้ตายเลยนะครับผม ก็ทุนดอกเล็กๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับช่วงข้างบนนู่นไม่รู้เขาทำอะไรกันนะครับผม ลงไปในน้ำนะครับ น้ำตื้นๆประมาณอกนะครับนะ น่าจะยกยอครับ จากการดูไกลๆนะครับผม ก็ นั่งเตรียมอุปกรณ์เซตเมื่อกี้นะก็ ดูไปรอบๆนะครับ ปลาขึ้นยุแนวต้นไม้ตายแห้งข้างหน้าโน่นอีกแล้วครับผม ตะปองไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ตกหน้าดินมานะครับอ่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจกันครับผมสำหรับการตกชิงหลิวในเย็นวันนี้ จะมาหันตัวหรือไม่นะครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ไป นู่นนะครับผมคนเพียบเลย โอ้หลายสิบคนเลยนะครับนู่นนะ โอ้โห น่าจะยกยอนะครับ ยกในน้ำเลยแล้วนะเนาะ ไกลๆลิบๆโน่นนะครับเนาะ ใช่จริงๆด้วยครับผมยกยอครับ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ตะปองก็ นั่ง ประจำ ตำแหน่งแล้วนะครับผม ตกสองตะขอนะครับตะขอล่างตะปองจะปั้นเม็ดเอานะครับผม ส่วนตะขอบนนี่ก็จะ เกี่ยวเป็น มันหมูน้ำแดงแล้วก็หุ้มด้วยเหยื่อเรานะครับ ตะขอที่ใช้ในวันนี้นะครับตะปองใช้เป็นจินุ ตูดหวงนะครับ เบอร์ 0.8 ครับผม โอ้ ปลาอะไรไม่รู้นะครับขึ้นใกล้ๆนี่ แรงมาก โอเคครับผมประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวลุยกันเลยนะครับผมว่าวันนี้จะมาหรือไม่นะครับผมปลาเริ่มขึ้นใกล้ๆแล้วเมื่อกี้ก็มีนานาออก ไปนะครับ ตรงนู้นนะครับ นั่งกันสองคนเพิ่งกลับไปเมื่อตอนตะปองมาถึงนะครับผม อันนี้ก็มี อุ้ยลงไปปุ๊บ มีตัวดึงเลยครับผม โอ้ย ไม่โดนครับ กระชากเลยครับผม เอาละครับ ตะปองก็เว้นว่างหางหายไปนานนะครับกับอ่างสำนักเรานี่ ปลาขึ้นแบบหน้าประมาณ อะไรนี่ ไม่ไกลฝังนะครับ5 ถึง 7 เมตรถึง10 เมตรไม่ถึงนะครับผม เริ่มมีตัวเข้าแล้วครับลุยครับผม จะได้ไวได้ช้านะครับลุ้นกันครับท่านผู้ชม อ่างประแดงนี่ไกลครับผมไม่ได้ไป อุ้ยไปแล้วครับมีแล้วมีแล้วตัวมากระตุก โอ้ยทอน หมันหมูเลยเนี่ยชิ้นเดียวนะครับเกี่ยวไป3 ชิ้น กินไวเกินคาดนะครับ ก็คือเทคนิคง่ายๆก็ก่อนจะนั่งเราก็ เหยื่อที่เตรียมมานะครับก็โปรยๆไปมั่งเลยนะครับผมก่อนที่จะเตรียมอุปกรณ์ นะครับก็ ลุยต่อครับ มีตัวมากระตุกแล้วครับนะทุ่นยังไม่ทันจะตั้งเลยนะครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ค่อยๆไปเลยครับผม ช่วงนี้ตะปองก็หลากหลายอาชีพนะครับ ก็ฝากนานาช่วยติดตามรับชมกันด้วยครับผม ทำอะไรได้ก็ทำนะครับช่วงนี้ นะเอาแล้วนะครับนะ โอ้โห โอ้โหปลาเล็กแล้วมั้ง น่าจะติดแล้วมั้งนะ <laughs> โอ้โหตอดตั้งแต่เยอะ โอ้โหไม่ติด น่าจะปลาเล็กนะครับผม กิน แต่เหยื่อยังไม่ทันจะลงน้ำเลยนะครับ กินกลางอากาศง่ายๆเลย เอาละจะเอายังไงหาวิธีอะไรลบปลาเล็กนะครับ โอ้โห นะครับปลาเล็กครับผมเข้าไวมาก เอาแล้วเอาแล้วเหลือข้อเดียว ถอด โอ้โห ท่านผู้ชม ใครมีความสามารถนะครับเอาปลาเล็กได้ก็เอานะครับผม ก็นานๆได้มาทีนะครับก็ นักตกปลาก็ทำสกปรกกันเลือกเกินนะครับหน้าอ่างนี่มีแต่ขยะเลยครับผม ถ้าผมเป็นเจ้าของพื้นที่ผมก็ ไม่อยากให้ลงตกนะครับสกปรกเกินครับผม เศษถุงเหยื่อถุงข้าวนะครับเต็มหมดเลย ไปตามหาตัวแรกให้ได้ก่อนนะครับเรา โอ้โห เอาแล้วนะ ไม่วัด โอ้โห ปล่อยมันเล่นทุ่นเลยนะครับผมไม่ ได้ครับ น่าจะยากเลยนะครับ งานน่าจะหินเลยนะครับงานนี้ <laughs> ใจลุ้นกันครับท่านผู้ชมขึ้นอีกแล้ว ขึ้นจุดๆเดิมเลย โอ้โหคราวหน้าต้องเตรียมแบบหน้าดินมา ด้วยนะครับ เห็นปลาขึ้นจะได้ตีแอบ ไปมั่งนะครับผม โอ้โห ท่านผู้ชมใหญ่จริง เอาแล้วครับ เอาแล้วทุ่นเรา นี่ไง ปลานี้นะครับนี่สร้อยเล็ก ตะเพียน ดักกุ้งตะปองก็ได้รุ่นนี้นะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับขึ้นตรงนั้นโอ้โหน่าจริงๆครับผม หน้าบาเบ็ดตะปองเลยนะ ทำบาเบ็ดไว้ตรงนู้นนะ โอ้ลือไปหมดแล้วครับ ไม่ได้มาครับก็ลือกันหมดนะครับผม ตัวแรกแหกมานมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะได้ มันหมูอย่างชิ้นเดียวนะครับ จี้กินตะขอล่างนะครับผมโดนตะขอล่างเต็มปากเลย นะครับ โยกขึ้นโยกลงเลยนะครับ <laughs> น่าจะปลาเล็กเหมือนเดิมนะ อะไรแล้วนะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยปลากระแห่ ตะเพียนทอง <laughs> โอ้หวาแล้วใสสวยเลย กินเบาได้วะ เฮ้ยยะ ใสสวยเลยครับ กินยังเบา ขอล่างนะครับ เต็มปากครับผม แจ๋ว ฮะตามเรื่อยๆครับ เริ่มบันเทิงแล้วนะครับ ปลากินแบบนี้สนุกครับผม โอ้โห นะครับผม ไปแล้ว โอ้โห โยกขึ้นโยกลงครับท่านผู้ชม อะไรวะ โอ้โหปลาเข้าก็ <laughs> วัดไม่ได้นะครับ โอ้ท่านผู้ชม ถือว่าเข้าดีเลยนะครับ นะเอาแล้วนะครับนะทุนกระตึบกระตึบแล้วนะ <laughs> ให้หายแซบไปเลย เอาแล้วครับ โอ้โห ดึงลงเลย ไม่โดนครับผม ทอน ยังกินอยู่ครับผม ว้าก ฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาซูมทุ่นดูกันนะครับผม เพื่อความบันเทิงนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง ลุ้นไปด้วยกันนะครับ มาครับผมท่านผู้ชม 5:30นะครับโอ้โหไวมากเวลา ไปลุยต่อครับ ปลากินเร็วแล้วก็เอาตัวไม่ได้นะครับผม ปลาดึงไปแล้วไงนะเห็นปลายทุ่นอยู่ นะ โอ้กินไหวครับผม นั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึกยักยึกยักลากว่ะ โอ้โห ไม่โดน โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหใครจะไปทันวะเนี่ย ไวมากครับ โอ้โห นั่นนะครับนะนะนะ ค่อยถอนเลย โอ้ ไวจัด นี่ไงรุ่นนี้นะครับเล็กจริง โอ้ เอาแล้ว ไปแล้ว โอ้ เอาแล้ว นี่ <laughs> จิ๋วจริงๆโอ้ เอาแล้ว ยัง <laughs> อะไรของมันวะ ขนาดนั้นเลยโอ้โห สองรอบ ไปแล้วโอ้ย จึงเดียว 6 โมงครับท่านผู้ชมตอนนี้ เราสู้กับปลาเล็กกันมาตลอดเลยนะครับนี่ นะ ลงถอนเฮ้ย เฮ้ยหลุด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย อะไรวะ <laughs> คาบเลยไง โอ้โห เฮ้ยเล็กจริงๆ6 โมงลมเริ่มมา ท่านผู้ชมลมมาแผ่วๆเบาๆปลาก็ เอากินอยู่ครับ โอ้โห เฮ้ยวัดไปโดน ลมเริ่มมานะครับเบาๆมาพร้อมอากาศเย็นๆนะครับ6 โมงนิดๆเริ่ม ความเย็นเริ่มแผ่เข้ามานะครับ เมื่อตอนมานี่5 โมงหน่อยๆยังร้อนหลังอยู่เลยนะครับผม อากาศ ลุยต่อ อีกแป๊บนึงนะครับก็จะกลับละ เอาแล้ว โอ้ตาลายวะ ถอนเฮ้ยยังโอ้ยหลุด เอาแล้ว ตกไปหนึ่งที เฮ้ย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  โอ้โหถอนวะ ค่อยถอนขึ้นนะครับผม ถอนมาหนึ่งข้อครึ่ง โอ้ โดน โอ้โห ยังเล็กอยู่ครับผม มาลุ้นกันเป็นไม้สุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย โอ้โห โอเค เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมก็จบลงไปนะครับสำหรับการ มาตกปลาด้วยคันชิงหลิวนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำชำนาคนะครับผมก็ ผลงานจะได้เป็นปลาเล็กนะครับ ส่วนมากตะเพียนเลยนะครับผม 100% นี่ วันนี้ไม่เจอปลานิลหรือว่าปลานิลลูกปลานิลหรืออะไรสักอย่างเลยนะครับผม ก็ โดยรวมสถานการณ์ก็ ถือว่าเข้ากินดีนะครับ ดีมาก <laughs> เป็นปลารุ่นเล็กๆนะครับท่านผู้ชมว่ามาอัปเดตดีกว่านะครับผม มาอัปเดตกันว่าหมายที่อ่างนี่ น้ำลดลงไปปลากินเป็นยังไงนะครับสำหรับชิงเลี้ยวก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ช่วงมีลมมานี่ก็กินหางไปหน่อยแต่ว่า ก็ยังมีตัวเข้ากินนะครับ ส่วนปลาใหญ่ๆนะยังขึ้นอยู่แนวหน้านี่นะครับนี่ ตลอดแนวหางจากฝั่งก็ประมาณ น่าจะ10 กว่าเมตรนะครับ10ขึ้นใกล้ๆระยะ 5-6 เมตรใกล้ๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นแนวที่ตะปองนั่งโต๊ะ หน้าดินก็ประมาณตรงนู้นนะครับ มีโอกาสก็จะมาอัปเดตหรือว่ามา รีวิว สถานการณ์ให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนที่อ่างประแดงโน่นก็นั่นก็ปลานิล 100% นะครับ แต่ว่าตัวก็ไซส์เล็กนะครับไปไกลน้อยครับผม โอเคครับผมยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับ ก็ฝากถึงผู้ที่เข้ามารับชมไม้ด้วยนะครับผม ยังไงแล้ววันนี้ขอตัวลากันก่อนครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับผม ไปครับมีอะไรก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆครับผมไปสวัสดีครับ บ๊ายบาย